สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ 28 เมษายน 2564 นะครับ ก็ มีหลายเรื่องนะครับที่จริงถ้าจะพูดก็การเมืองมีให้พูดได้ทุกวัน แต่ว่าวันนี้จะชวนพี่น้องมาระบาย ให้มีส่วนร่วมจะได้คึกคักกันหน่อยจะได้ หายอัดอั้นตันใจ วันนี้จริงๆการเมืองน่าสนใจมากครับ ความ ตึงร้าว ภายในพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะนิสัยสันดานของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย นะผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักปราชญ์นะ คนที่เป็นบัณฑิต ย่อมจะรู้ว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่คนที่รู้จริง นะจริงๆผมได้พูดถึงนิสัยของประยุทธ์เนี่ยมาหลายครั้งนะ มองนะก็ผ่านคนมาเยอะแล้วก็อ่านนิสัยคนก็เยอะนะครับ ก็พอจะเห็นอะไรบางอย่างนะ คนคนนี้เนี่ยมันอยู่มาได้7 ปีนะ แล้วก็ผมได้ชี้ให้เห็นว่าการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเนี่ย นะ โดยที่ ถามว่าเป็นที่หนึ่งของรุ่นเรียนเก่ง นะ ถ้าสมมติประยุทธ์นี่นะเรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นเจ๋งที่สุดจนเรียกว่าตามฝีมือเนี่ยได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.เนี่ยผมว่ากองทัพบกมีปัญหา เพราะภูมิรู้ไม่ได้นะ EQ ไม่มีคำพูดคำจาใช้ไม่ได้เรื่องเลยพูดมาแต่ละครั้งไม่ได้แสดงคือ คนฉลาดหรือคนที่รู้มีความรู้เนี่ย เวลาเราพูดด้วยเรารู้ฮะ เราจะรู้ว่าใครมันรู้ใครมันไม่รู้ นะระดับของคน เขาต้องใช้คำนี้ระดับเนี่ยหมายถึงว่าในเชิงไม่ใช่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะ แต่ในระดับของความคิดความอ่านการจัดการต่างๆเนี่ยคนที่มันฉลาดด้วยกันเนี่ยมันจะรู้ว่าไอ้นี่มันใช่ มันอาจจะต่างจากเราบ้างแต่ว่ามันก็ มันคือความเป็นไปได้หนึ่งนะที่จะตัดสินใจอย่างนั้นโดยที่มีที่มาที่ไป นะครับ แล้ว มันซ่อนกันไม่มิดโดยเฉพาะยิ่งคนที่ต้องพูดทุกวันพูดในสายตาผู้อื่นเนี่ย นะ เรื่องความผิดพลาดจริงๆมนุษย์ทุกคนมีหมดนะครับ ผมเองพูดอะไรไปเนี่ยบางทีก็นะใช้คำผิดตั้งใจพูดอีกอย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นธรรมดา แต่คนที่มาพูดแล้วเป็นอย่างประยุทธ์เนี่ยเราเห็นเลย การพูดมันไม่ใช่แค่เนื้อหาสาระนะครับมันเป็นเรื่องจังหวะเวลา ท่วงท่า ความเหมาะสมของเนื้อหาสาระประเด็นนั้นกับตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองนะ แล้วยังหมายถึงนะ การให้เกียรติผู้อื่นการมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงคำพูดกับผู้อื่นเนี่ย นอกนั้นก็รวมถึงท่วงท่ากริยามารยาทนะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะหลอมรวมกันเป็นนะคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนเนี่ยอาจจะผิดพลาดอาจจะทำอะไรบางอย่างได้โดยที่ ถือว่าไม่ใช่นิสัย ไม่ใช่นิสัยนะมันเป็นเรื่องนะบางทีเนี่ย อาจจะทำอะไรที่ผิดปกติผิดวิสัยของตัวเองก็มีด้วยสถานการณ์ที่มันบีบบังคับ สำหรับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยวันนี้เนี่ยนะมันมีเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ผมจะชวนพี่น้อง มาคิดนะ เอาเป็นสำนวนไทยข้อเปรียบเปรยแบบไทยๆเราก็ได้ ซึ่งอันวันนี้ผมจะเริ่มต้นหนึ่งอันก็คือ มันไปตรงกับนะ เจ้าของ เดิมคือพรรคประชาธิปัตย์ นั่นคือเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันได้ดิบได้ดีขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ไม่ใช่คงไม่ใช่เพราะรบเก่ง หรือบริหารอะไรเก่ง นะครับ ที่แน่ๆคือคงจะเป็นเพราะว่าอยากจะเป็นใหญ่นะ แล้วก็น่าจะเลียเก่ง นะ ข้ามหัวเพื่อนได้เนี่ยก็ต้องแปลว่าต้องรู้จักเข้าไปนะ ไปอ้อนนะครับเข้าถูกทางว่างั้นเถอะนะ แล้วก็รู้ว่านะตรงไหนควรจะไปนะครับ แล้วก็โดยลักษณะในส่วนของคนที่อย่างประยุทธ์เนี่ยเวลามันอยากจะได้อะไรในสมัยเป็นหนุ่มเนี่ยยังไม่มีอำนาจไม่มีอะไรนิสัยอาจจะน่ารักกว่านี้ นะ มันก็ไปเลียไปนะทำท่าจงรักภักดีอะไรไปเนี่ยจนนะถูกคัดเลือกเข้ามาในสายของทหารเสือราชินี แล้วก็กระโดดข้ามหัวเพื่อนคนอื่นหมด ผมเชื่อว่าถ้ามีการสอบวัดระดับเนี่ยประยุทธ์เนี่ย น่าจะต่ำกว่า 50% ลงไปนะ เพราะลักษณะที่แสดงออกเนี่ยเราต้องตัดสินคนได้ แต่คนเนี่ยนะถ้ามันอยากเป็นใหญ่มันจึงได้เป็นใหญ่ กรณีของประยุทธ์เนี่ยมันคือตัวอย่างที่เห็นชัดเจน คนคนนี้เนี่ยไม่รับผิดชอบอะไรนะครับ แต่กล้าที่จะเอารับอำนาจแล้วทำท่าเหมือนรับผิดชอบแต่ว่าถ้ามันจะผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย โยนให้คนอื่นหมดหรือหาทางเลี่ยงหาทางกลบ แล้วการเป็นเผด็จการหรือการอยู่ในกองทัพเนี่ยลูกน้องมันฟ้องไม่ได้ใช่ไหมพอมาเป็นนะอยู่เป็นผบ.ทบ.ยิ่งเหนือกว่าใครใครคนนั้นก็กลัวยิ่งเจ้าถือหางนะครับ มันก็เป็นสุนัขของเจ้าที่นะพร้อมที่จะกัดจะทำทุกอย่างให้ นะ แล้วเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นจึงเป็นสันดานคนคนนี้ไม่ยอมแพ้ใครไม่ยอมทำอะไรให้ นะให้ใคร ไม่ยอมเป็นรองใครว่างั้นเถอะแล้วมันก็ชนะเพราะมันอยู่ในแวดวงการต่อสู้ซึ่งนะครับแวดวงนั้นใครชนะใจเจ้าได้เนี่ยการจะขึ้นไปอยู่ในกระแสพี่น้องเนี่ย มันง่ายละ แล้วงานของกองทัพบก ก็ไม่ใช่จะดูถูกอะไรหรอก นะครับ มันมีระบบของเขาอยู่แล้วศาสตร์ต่างๆมันมีอยู่แล้วใครขึ้นไปเป็นหัวมันก็เป็นได้ทั้งนั้น แล้วคนที่จะเป็นหัวเนี่ยนะครับเป็นผบ.ทบ.ผมเชื่อว่ามีคนดีคนเก่งอยู่เต็มนั้น นะครับไม่ใช่กองทัพมีแต่คนโง่มีแต่คน ไร้สาระหมดนะทุกคนเนี่ยมันก็พอเป็นคนได้ว่างั้นเถอะพูดจารู้เรื่องเรียนจบม.3 สมัยเมื่อก่อนมศ.3 มั้งนะ แต่การเรียนก็อยู่ตรงนั้นนอกนั้นก็เป็นเรื่องทหารจะมีหลักสูตรอะไรบ้างแต่เท่าที่เห็นเนี่ย นะครับลักษณะของประยุทธ์จันทร์โอชานี่มันคือ ระดับที่มันต่ำมาก แล้ว วันนี้นะครับที่ว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเราเห็นชัดเจนมาก นะ ในการรับผิดชอบเรื่องต่างๆนั้นนะ โควิดเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีที่สุด ตั้งคบสใช่ไหมไอ้ที่ขึ้นมาแถลงการอะไรทั้งหมดเนี่ยในภาวะที่มันเกิดวิกฤตนะแล้วนายกโดยฐานะก็นั่งหัวโต๊ะอยู่แล้ว นะ แล้วก็พอถ้าทางจะเอานะ เอาอยู่เนี่ยแต่สบสก็ยังแถลงการมาตลอดนะเป็นปีๆที่ผ่านมายังทำงานตลอดนะครับสบค นะผมก็จำชื่อมันก็ได้ไม่ค่อยสนใจไอ้หมอ ทวีสิน ก็แถลงกันอยู่ทุกปีก็เป็นคนตัดสินใจเป็นคนวางแผนอะไรหมดแล้ว ตำแหน่งประยุทธ์ก็คืออยู่บนหัว แต่วันนี้กลายเป็นว่ามาประกาศซ้ำอีกทีว่าให้ตำแหน่งเนี้ยนะนายกรวบทั้งหมดนะ ความเป็นจริงเนี่ยนายกเนี่ยมันรวบได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะในสถานการณ์ฉุกเฉินนี่กฎหมายมันมีให้อยู่แล้ว นะครับเพราะตัวเองเป็นประธาน นะครับแล้วนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจสั่งการทุกกระทรวงทบวงกรมอยู่แล้ว แต่ด้วยสันดานที่ชอบรวบอำนาจนะ สันดานที่ชอบรวบอำนาจเพราะมันเคยชินกับการใช้อำนาจแบบไม่ต้องอะไรมากๆนะผิดพลาดมาเหมือนกรณีเหมืองทองอัคราก็เป็นไงครับ ก็เอาที่ดินของประชาชนนะ ไปให้สัมปทานเพื่อชดเชยผลประโยชน์แทนค่าสินไหม นี่คือสันดานของคนคนนี้นะ เอาดีใส่ตัวอะไรดีๆเอานะครับแต่ถ้ามันผิดพลาดมาปุ๊บนะต้องยกให้คนอื่นรับผิดชอบ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินอย่างนี้ นะจะชั่วดีที่หาอย่างไรเนี่ยโลกเขาก็ยังไม่จบวัคซีนก็ยังไม่ออกมึงฐานะนายกมึงก็ต้องรับผิดชอบตลอด อยู่แล้วนะ แล้วเป็นประธานเนี่ยไอ้คบสไอ้นะสบคอะไรของเขาเนี่ยนะ ก็คือหน้าที่ต้องทำประจำอยู่แล้วแล้วไอ้หมอทวีสินก็ออกมาพูดกันตลอดตลอดก็แปลว่าองค์กรนี้มันยังอยู่ แล้วอำนาจของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเขาต้องทำงานมันก็แน่นอนอะแหงอยู่แล้ว แล้วคนสั่งเนี่ย ก็รัฐมนตรีแล้วจริงๆถ้าบอกว่าคำสั่งเนี่ย นะนายกไม่มีอำนาจดีพอมันจัดการได้ไม่ดีพอก็เองเป็นประธานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เองก็ต้องสามารถที่สั่งการไปได้นี่แสดงไม่มีปัญญาทำแล้วที่จริงเรื่องของเรื่องคือมันก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว อนุทินถึงออกมาบอกไงว่าที่ผ่านมาก็คือนายกนั่นแหละทุกอย่างทำตามที่นายกบอกก็ใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น มันเป็นประธานนะ ไอ้บ้าบ้าบอๆเนี่ยขอบสบสอะไรเนี่ยของมันเนี่ย นะ ผมไม่สนใจผมไม่ฟังด้วยนะดูตัวเลขแต่ละนิดแต่ละนิดฟังคำพูดแล้วมันนั่ง ออกมาหมอเนี่ยกลายเป็นว่ากลายเป็นคนตอแหลไปซะ แต่บังเอิญไม่ใช่หมอหลายคนนะก็เป็นหมอ เข้าใจว่าทางด้านจิตวิทยาอะไรด้วยมั้ง ออกมาพูดเนี่ยเราเห็นชัดเลยเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลเผด็จการทหาร นะโดยที่ไม่ได้นึกถึงจรรยาบรรณของแพทย์เลยในบางครั้งแล้ววันนี้การกระตุ้นให้คนไปฉีดวัคซีนของจีนเนี่ยแล้วมันมีผลชัดเจน หมอทั้งหลายออกมาพูดในลักษณะอย่างนั้นหมดเหมือนกับว่าโอ้ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะตายแน่ประเทศไทย มันนะลำบากแน่ ก็ใช่ แต่ว่าต้องถามว่าไอ้ที่ฉีดวัคซีนไปเนี่ยมันช่วยได้เหรอเพราะฉีดจำนวนเท่าไหร่แล้วกว่าเท่าไหร่มันถึงจะทำให้มันได้ผลได้เมื่อวัคซีนของจีนที่ฉีดเนี่ย มันได้ผลแค่ 60% ในการป้องกัน ฉีด10คน มีโอกาสติดถึง4คน แล้วฉีดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะทำให้มันหยุดได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเมื่อมันเกิดปัญหามาแล้วมีคนตายมีคนบ่นทั้งนะเจ้าหน้าที่ทางการ สุขภาพนะสาธารณสุขด้วยเนี่ย แทนที่จะสั่งให้หยุดแล้วก็นะตรวจสอบกันอย่างชัดเจนแล้วมาแถลงการอย่างรับผิดชอบต่อประชาชนวันนี้ไปยัดเยียดให้ประชาชนชาวบ้านฉีด แล้วคนเขาบางคนเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรลงไปเนี่ยจะรับผิดชอบกันอย่างไร นะ พอมันเกิดเหตุวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย คุณอนุทินก็โยนไปให้ประยุทธ์นะประยุทธ์สวนควันทันทีนะออกคำสั่งในราชกฤษฎีกาเนี่ย อ้างว่าเนี่ยก็ ประกาศให้อำนาจทั้งหมดมาอยู่ที่นายก แปลว่ามันจะบอกว่าที่ผ่านมากูไม่ได้ทำกูไม่ผิดพวกมึงจัดการกันไม่ดีเองวันนี้กูถึงต้องเป็นพระเอกมารวบก็เหมือนกับตอนที่มันสร้างสถานการณ์ความนะ ร้อนร้ายในช่วงปี57ทหารนะไปช่วยนะไปตั้ง ทัพไว้ทั่วกรุงเทพ เสร็จแล้วก็ นายกสั่งอะไรไม่ได้เลยนะอยู่ตรงกลาง ท้ายที่สุดมาเป็นไงครับ อ้างว่าสถานการณ์มันไปต่อไม่ได้แล้วกูต้องเป็นพระเอกเข้ามาแล้วมันก็เป็นพระเอกแล้วก็ยึดอำนาจนะที่แท้มันคือโจร สันดานอย่างเงี้ยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นวันนี้ได้ปรากฏชัดเจนแล้วสิ่งนี้แหละ มันจะทำให้ชะตากรรมของประยุทธ์นั้นต้องนับถอยหลัง คนอย่างคุณอนุทินเนี่ยนะผมอ่านออกแล้วนะครับอนุทินเนี่ยตอนใหม่ๆเนี่ยก็ยังเว้นวรรคให้ ใครหยามไม่ได้หรอกนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย อนุทินศักดิ์สยามกระเทือนนะทั้งสอง กระทรวงนะครับ คมนาคมเนี่ยนะมันมีผลประโยชน์อยู่เยอะมาก แล้วก็ช่วงเขาได้เขาเข็มใครจะไปรู้นะ แล้วคนที่ดีลง่ายหลอกง่ายสุดมันก็คือประยุทธ์นะ ฝั่งที่เขาอยากได้อยากอะไรเนี่ยก็คงต้องมาทางนี้แล้วมันก็เหมือนใช้มาตรา44รวบรัดตัดตอนเลย นะเป็นคำสั่งปุ๊บก็มีผลทันทีเลย นะครับแล้วถึงเวลานั้นใครจะไปกล้าขัดกล้าอะไรเพราะลายเซ็นมันต้องอยู่ที่นายกนะครับ ดีไม่ดีมันออกคำสั่งโดยที่ไม่ปรึกษารัฐมนตรีด้วยซ้ำนะ นี่ <coughs> ก็ นอกจากนั้นนะครับคมนาคมเนี่ยผลประโยชน์อะไรก็น่าจะเยอะที่สำคัญเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนอกจากตบหน้าอนุทินแล้วก็ปัดความรับผิดชอบที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็จะเสี่ยงเพื่อจะทำว่าให้มันเกิดผล แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีประโยชน์ผลประโยชน์เข้ามาชัดเจน นะครับ เอาละจะเป็นเพราะว่าคุณอนุทินและกลุ่มคณะรัฐมนตรีบางคนเนี่ยไปกินไปอะไรจนไม่สวยไม่งามนะ หรือทำงานไม่เกิดผลนะก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีอยู่บ้าง แต่การที่ไปหักดิบเขาตอนนี้ในจังหวะที่นะกระทรวงสาธารณสุขนี่ผลประโยชน์มหาศาลนะครับ อำนาจในการดีลการซื้อการเจรจาต่างๆนี่มันคือบทสำคัญเลย แล้วงบประมาณมันก็กองไว้อยู่แล้วเนี่ยซึ่งจริงๆก็ไม่รู้ว่ากองจริงหรือเปล่านะ เพราะที่มันกู้มามันได้เท่าไหร่อะไรไงผมก็ฝ่ายค้านทำงานแย่มากผมว่าเงินกู้มาในการตรวจสอบเรื่องเงินกู้ต่างๆแล้วตอนนี้จะตรวจสอบไม่ได้แล้วเพราะมันออกกฎหมาย มานะไม่ทราบมีผลหรือยังไม่สภาได้ผ่านกันมันจะให้ผ่านจริงหรือนักการเมืองทั้งหลาย นะครับไม่ให้ไปตรวจสอบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ ราชวงศ์เกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับ จิปาถะซึ่งมันตีความกันเอง นี่คือความชั่วร้ายของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะ สันดานเนี่ยผมมองใช้คำว่าสันดานนะชั่วร้ายมากจริงๆเนี่ยมีหลายคำอยากจะพูดนะ อยากให้พี่น้องนึกถึงประวัติความเป็นมาทั้งหมดพฤติกรรมที่เขาทำมาทั้งหมดนะให้พี่น้องช่วยอ่านเกมหน่อยว่าคนอย่างประยุทธ์เนี่ยสันดานมันคืออะไรนะครับเรามาช่วยกันนำคันฉ่องส่องสันดานของประยุทธ์จันทร์โอชากันเพราะว่านะ ผมเชื่อว่านะ ภูมิใจไทยเนี่ยไม่เอาแน่ๆ นะครับไม่เอาไว้แน่ๆ โดยเฉพาะนะ ศักดิ์สยามนะครับซึ่งนะว่าการคมนาคม ผลประโยชน์มันมหาศาลแล้วจริงๆหลายเรื่องของคุณอนุทินเองก็ยังไม่เสร็จ แล้วพอตัดอำนาจในเรื่องนี้ไปเนี่ยเขาอาจจะทำงานอะไรได้แต่ว่าเรื่องหน้าเรื่องศักดิ์ศรีของคนเนี่ย มันบางคนเนี่ยเขาหยามกันไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าคุณอนุทินเนี่ยไม่ธรรมดาหรอกเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เช่นเดียวแล้วก็คุณเนวินอีกนี่ไม่ธรรมดาคนคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยประยุทธ์สร้างศัตรูไปทั่วในหมู่มิตรของตัวเอง ทีนี้ฝั่งประชาธิปัตย์ พรรคนี้เนี่ยนะก็ประมาณเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นวันนี้ต้องมาเจอนะ เขาเรียกว่า หอกทมิฬทิ่มทมิฬ ความแค้นย่อมต้องมาแล้วนักการเมืองนี่นะประยุทธ์ประวิตรอาจจะเคยดูถูกไว้นะประเมินไว้ต่ำว่าเอ้ยเคยชนะมาแล้วมันก็มากราบมาไหว้ยังตบหน้าไอ้เทพไทยแสนพงอะไรเงี้ย นะ ทำให้มันรู้เลยว่านะกูแน่กูเหนือกว่าพวกมึงอะไรเงี้ยกูดีกว่าพวกมึง นะแล้ววันนี้นะความร้าวฉานนี่ถึงขนาดว่ารัฐมนตรีเนี่ย จับกลุ่มกันนินทาแล้วนะ แล้วก็ประยุทธ์เนี่ยมันก็โง่นะเนี่ยจริงๆสันดานมีหลายอย่างอ่ะคือมันคุมอารมณ์ไม่ได้ มันคุมอารมณ์ไม่ได้จริงถ้าคนว่าเราเนี่ยอย่างนี้แล้วมีคณะรัฐมนตรีมานั่งนินทาเนี่ย มันต้อง รูดซิปปาก เสร็จแล้ว คุมให้มันชัดๆเสร็จแล้วก็เรียกรัฐมนตรีนั้นนะไปคุยลับๆคุณอย่าทำอีกนะ อย่างนั้นนะมันจะเกรงใจมากกว่าแต่นี่กลายเป็นว่าเอามาออกสื่อแล้วก็นะสื่อก็รายงานกันไปทั่วไม่ได้อย่างนั้นนี้ ก็เปิดแผลให้ตัวเอง เขาเรียกคนโง่ เอาละนะ มาประยุทธ์เนี่ยจะเป็นคนอะไรยังไงบ้างเนี่ยผมเปิดช่องให้พี่น้องได้นะ ตะลุยกันอย่างเต็มที่แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้มันอยู่บนหลักบนเกณฑ์ความเป็นจริงอย่าเอาแต่ความเกลียดชัง เรามาเรียนเป็นกรณีศึกษาว่ามันมีเผด็จการตัวหนึ่งเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันทำตัวอย่างเงี้ยสันดานมันเป็นยังไงแน่นะแล้วจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวหรอกมันมาเพราะองค์คณะเขาชูมันขึ้นมาใช้ นะ พี่น้องดูจากทุกทิศทุกทางแล้วเนี่ย บอกซิว่าสันดานของประยุทธ์เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรบ้าง นะครับสนุกสนุกนะพี่น้องนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็เราถือว่านี่คือความสร้างสรรค์นะคือการพยายามจะมองว่า เผด็จการมันมีนิสัยอย่างนี้ ลูกหลานวันข้างหน้าก็ให้ดูเอาไว้นะ ผมได้พูดไปหลายครั้งบางครั้งเนี่ยนะว่าเขาอีเหนาเป็นเองนะอะไรประมาณนี้แต่วันนี้เสนอเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น นะครับพี่น้องคิดนะช่วยกันคิด ในด้านอื่นๆก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ บุญรักษานะครับ